สรุปผลการดำเนินงานที่เป็นแนวปฏิบัติที่ดี Good Practice ของกศน.อำเภอย่านตาขาว ประจำเดือนสิงหาคม 2564 โครงการอบรมสร้างเครือข่ายดิจิทัลชุมชนระดับตำบล Digital Literacy ระหว่างวันที่ 5-8 สิงหาคม 2564 โครงการนำนักศึกษากศน.ร่วมใจต้านภัยโควิด-19 ในวันที่ 13 สิงหาคม 2564 โครงการจิตอาสานักศึกษากศน.พัฒนาชุมชน ในวันที่ 18 สิงหาคม 2564 โครงการติวเข้มความรู้วิชาการระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ในวันที่ 30 สิงหาคม 2564 โครงการติวเข้มความรู้วิชาการระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในวันที่ 31 สิงหาคม 2564